นี้เรามาเที่ยววัดหลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอยนะครับ วัดที่ตอนนี้ทุกคนรู้จักดีเลยนะครับ เพราะว่ามีคนมาอาบน้ำจระเข้แล้วถูกหวยรางวัลที่1นะครับ เป็นคนจังหวัดนครนายก ตอนนี้คนก็เลยมาจากทุกสารทิศเลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศภายในงานกันหน่อยนะครับ อันนี้เป็นจระเข้เก่าแก่นะครับ เป็นโครง กระดูก คนเยอะมากเลยนะครับ เมื่อกี้ลองสอบถามแม่ค้าพ่อค้านะครับ งวดนี้ก็มีคนถูกนะครับ
นะครับท่านที่นะครับมาทีหลังนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ถูกเยอะ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนทองแล้วนะครับ
แต่ก็เห็นว่าเป็นหลักแสนเหมือนกันนะครับ เข้ามาอันนี้ก็เป็น พระพุทธรูปปางเปิดโลกนะครับ สังเกตตรงคางนะครับ ผมก็ใช้ศัพท์ไม่ถูกเหมือนกัน มีรังผึ้งอยู่ตรงใต้คางนะครับ ดูนะครับ รังผึ้งอยู่ตรงใต้คางนะครับ เป็นเหมือนเขาพระพุทธเจ้าเลยนะครับ ก็เป็น สิ่ง ที่แปลกไม่ค่อยจะพบเห็นนะครับ แต่มันก็เป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินะครับ แต่นี่เราก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ผมก็บอกตรงนะครับว่าเพิ่งเคยเห็น แต่อาจจะขึ้นตรงจุดอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่วันนี้ขึ้นที่ตรง คางของพระพุทธเจ้านะครับ ก็เป็นเรื่องที่แปลก ผึ้งก็ช่างกล้านะครับ มาทำ รัง แต่ผึ้งเป็นสัตว์นะครับ มันก็ไม่รู้ว่ามันควรจะทำรังที่ไหน ก็ทำตรงนี้เลย ก็ถือเป็นสิ่งอันซีนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของสัตว์ที่อยู่คู่กับโลกเราที่เรียกว่าผึ้ง ก็เป็นข้อดีของชาวบ้านแถวนี้ด้วยครับ ที่ได้ ทำมาค้าขายกันนะครับ ก็มีรายได้เพิ่ม ไม่ว่าจะเป็น พืชผักผลไม้หรือกล้วยทอดหรือขนมอะไรนะครับ ขนมครก ก็ทำมาขายกันนะครับ ก็เป็นรายได้โดยเฉพาะช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ถามแม่ค้าแล้วคนจะเยอะมากเลยนะครับ
หรือว่า เสร็จแล้วออกทางโน้นกัน
นี่ตอนนี้ต้องเข้าคิวนะครับ ในการเข้าไปอาบน้ำจระเข้
นะครับ ด้วย
คนเยอะมาก
ถือวิสาสะเข้าไปเลยนะครับ
ผมก็อุดหนุนหน่อย สำหรับวันนี้ก็คงจะไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ถ้ามีโอกาสเที่ยวหน้ามาก็จะมาถ่ายให้ชมกันอีกนะ